ที่นี่อ่างเก็บน้ำ มอ นะครับ
Subscribe ด้วยนะคะ สับรัวๆเลยค่ะ
ผู้ชมชอบมาออกกำลังกายกันที่นี่นะครับ พามาให้ดูนะครับ เก็บภาพบรรยากาศ หลังลอยกระทงนะครับมาเที่ยวกันได้ครับมาเที่ยวกันได้ครับโอ้ย เป็นไงเป็นไงโอ้ยมาเที่ยวกันได้มาเที่ยวกันได้ครับโอ้ยที่ มอสงขลานะครับอยู่ที่มอสงขลานะครับอ๋อ MR.ZUZU วันนี้บดโดรนบินไม่ได้นะครับ ก็เลยให้ มาถ่ายอ่างเก็บน้ำมอแทนครับโอ้ยให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ อ๋อ รีวิวไปในตัวเลยนะครับโอ้ยเนี่ยก็จะออกกำลังกายกันนะครับแต่ว่าวันนี้ฝนตกออกกำลังกายไม่ได้ครับโอ้ยเป็นไงเป็นไงโอ้ย นี่มายืนถ่ายกลางฝนเลยโอ้ยกล้องสั่นกันกล้องสั่นครับโอ้ยมายืนถ่ายกลางฝนเลยนะครับตอนนี้โอ้ยเป็นไงเป็นไงโอ้ย ถ่ายคนเดียวถ่ายคนเดียว ถ่ายคนเดียวก็เฟี้ยวได้ครับ <laughs> โอ้ยถ่ายคนเดียวก็เฟี้ยวได้นะครับที่อ่างเก็บน้ำมอนะครับอืม มาเที่ยวกันได้มาเที่ยวกันได้ครับโอ้ยเป็นสถานที่ออกกำลังกายนะครับช่วงเย็นๆน่ะคนจะมาออกกำลังกายกันเยอะนะครับอืม อ๋อสวยไหมครับสวยไหมครับตอนนี้บรรยากาศฝนตกช่ำๆหน่อยนะครับตอนนี้อ๋อ ไม่เป็นไรไม่เป็นอุปสรรคสำหรับ MR.ZUZU อยู่แล้วโดรนบินไม่ได้ก็ถ่ายภาคพื้นดินเนี่ยครับให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับอ๋อ อ่างเก็บน้ำมออยู่ในมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับหรือว่ามมสงขลานะครับอ่ามาเที่ยวกันได้ครับมาเที่ยวกันได้ครับมาออกกำลังกายกันได้นะครับ อ๋อ ขอบคุณครับ ไปกันต่อครับ